ครับผมอันนี้เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับผมท่อ main 2 นิ้วนะครับ ท่อ main 2 นิ้ว ท่อลาย1 นิ้วนะครับนี่ อันนี้เราเป็นสาย PE นะครับ ท่อ main 63 มิลนะครับผมแล้วก็ท่อลาย32 มิลนะครับแล้วก็ต่อเข้ามินิสปริงเกอร์นะครับ นี่ดูความแรงของเขา รัศมีตัวนี้2 เมตร2 เมตร 50ได้เลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย รัศมีเขา ชุ่มฉ่ำดีมากเลยครับ